โอเคครับ มาต่อข้อ 41 กันนะครับ จริงๆข้อนี้มีเฉลยนะ แต่เดี๋ยวเอามาใส่วิธีทำเข้าไปนิดนึงแล้วกันนะครับ จะได้เห็นภาพมากขึ้นนะครับ ถ้าต้องการให้ตำแหน่งมืดนะครับแรกนะครับของ การเลี้ยวเบนนะครับผ่านสลิตเดี่ยวเกิดตรงกับตำแหน่งมืดที่3นะครับของริ้วที่เกิดจากการแทรกสอดสลิตคู่นะครับ อยากทราบว่าจะต้องใช้ระยะห่างระหว่างช่องสลิตคู่เป็นกี่เท่าของช่องสลิตเดี่ยวนะครับ ก็คือถามหาอะไรครับ ถ้าเรา แกะประโยคสุดท้ายมาเลยนะครับ ก็คือถามหาอะไรครับ ระยะ d ของสลิตคู่ใช่ไหมครับผมเขียนอย่างนี้แล้วกันนะสลิตคู่นะครับ d สลิตคู่ส่วนด้วยความกว้างของสลิตเดี่ยวใช่ไหมฮะ ก็คือเอา d ของสลิตคู่ส่วนด้วย d ของสลิตเดี่ยวนะครับ โดยที่เขาให้ข้อมูลมาแรกครับมาให้ต้องให้ข้อมูลมา1นะครับ ก็คือว่าตำแหน่งมืดแรกนะครับของการเลี้ยวเบนนะครับ มืดแรกของการเลี้ยวเบนก็คือ n เป็น1นะครับของการเลี้ยวเบน นะครับ เกิดตรงกับนะครับมืดตำแหน่งมืดที่3นะครับมืดที่3ของมืดที่3นี่ n เป็น3แน่ๆนะครับ แต่ว่าแล้วก็ของอะไรนะของ สลิตคู่ใช่ไหมครับ ซึ่ง n ของ3อันนี้นะครับของแถบมืดเนี่ยอันนี้ทางฝั่งขวาต้องใช้เป็นอะไรครับ 2n ลบ1ส่วน2 lambda แน่ๆถูกไหมอันนี้ผมทดไว้ก่อนนะครับเพื่อจะได้จำได้ แต่ของเลี้ยวเบนเนี่ยสูตร n lambda ตัวนี้ก็คือมันเป็นของแถบมืดอยู่แล้ว โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับทำไงดีครับอันนี้ นะครับ ก็แทนค่าดูทั้งคู่เลยนะครับ ว่าจะต้องใช้อะไรยังไงบ้างนะครับ ซึ่งในการทดลองอันนี้ถ้าเกิดสมมติเขาถามว่าจะให้มันมาอยู่ตำแหน่งเดียวกันเนี่ย ก็มีหลาย ๆ ตัวแปรที่จะสอดคล้องกันนะครับ d sin theta ไหม นะครับข้อนี้ดูใช้ d sin theta จะดู อาจจะดู ก็ได้นะครับ ก็ได้อยู่นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราบอกว่าเอาตำแหน่งเดียวกันเนี่ย แล้วถ้าเกิดระวังซ้อนพูดกันง่ายๆว่าถ้าเกิดระวังในตำแหน่งเดียวกัน สมมติว่าอันนี้สลิตคู่ใช่ไหมครับ แล้วก็สลิตเดี่ยวก็วางแบบนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ ที่ตำแหน่งเดียวกันเลยนะฮะแล้วก็ฉากเหมือนกันด้วยนะครับ แล้วก็บอกว่าเอาให้มันเกิดตำแหน่งเดียวกัน สมมุติว่าที่ตำแหน่งจุด P ตรงนี้เหมือนกัน นะครับ แบบนี้ก็พอพูดได้นะครับว่า มุมก็เดียวกันก็ได้ถูกไหมฮะอ่ะก็ได้อยู่นะครับก็ได้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็อาจจะใช้หรือ x ส่วน l ก็ได้เช่นกันนะครับ x ส่วน l ก็ตรงไปตรงมาเหมือนกันเพราะว่า l ก็น่าจะต้องหมายถึงระยะ ที่สลิตคู่หรือสลิตเดี่ยวตรงนี้ห่างจากฉากเท่ากันอยู่แล้ว ถ้าจะเทียบกันใช่ไหมเพราะฉะนั้นอาจจะ dx ส่วน l หรือ d sin theta ก็ได้นะครับผม d x ส่วน l แล้วกัน อ่ะ d sin theta ดีกว่า <laughs> เดี๋ยวตัวแปรจะได้น้อยๆนะฮะ ดังนั้นแสดงว่าถ้าเกิดเราผมใช้ d sin theta ตรงนี้นะครับd sin theta ดีกว่าเพราะว่า สลิตเดี่ยวก็ใช้ d sin theta อย่างเดียวเหมือนกันนะโอเค ตามนั้นนะฮะ อ่ะอันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตแทนของส่วนของสลิตคู่ก่อนแล้วกันนะครับ d sin theta เท่ากับ 2n ลบ1ส่วน2 lambda เนอะนะโอเคนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้แทน n เป็น3นะครับก็จะกลายเป็นอะไรครับ5ส่วน2 lambda เนอะนะครับแล้วก็นี่ก็คือเป็น d เลยครับ d ของสลิตคู่ใช่ไหมครับ ส่วนไซน์ซีต้านี้ผมย้ายมาแล้วกันนะย้ายค้างไว้อย่างนี้แล้วกันแต่ว่าเดี๋ยวไปรู้กันนะครับว่าเซตาอันนี้ก็เดี๋ยวจะเป็นเซตาเดียวกันที่ใช้กับอะไรครับของสลิตเดี่ยวเนาะนะก็ของสลิตเดี่ยวก็ไปเลยครับ d sin ซีต้าเท่ากับ n lambda ใช่ไหมแล้วก็แทน n เป็น1นะครับสำหรับแถบมืดนะเพราะฉะนั้น d สลิตเดี่ยวครับd สลิตเดี่ยวก็เท่ากับอะไรครับ lambda ส่วนไซน์เซตาเนอะเพราะฉะนั้นเขาต้องการเอาคู่ส่วนเดี่ยวใช่ไหมก็เอาเนี่ยตัวนี้นะครับหารด้วยตัวนี้ก็จะเห็นว่าเดี๋ยว lambda ส่วนไซน์ซีตาก็ตัดกันแน่ๆนะครับแล้วตัวนี้ก็เป็นตัว d สลิตเดี่ยวก็เหลือแค่1อยู่แล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็สรุปนะครับก็คือ d สลิตคู่นะ ส่วน d สลิตเดี่ยวใช่ไหมฮะ ก็เท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็5ส่วน2เนาะก็เอา2ปริมาณนี้หารกันนะก็ตอบข้อ2ตัวนี้นะครับโอเคก็ประมาณนี้เนอะข้อนี้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรพอดีใส่เป็นเฉลยอย่างนี้ไว้นะครับก็คิดว่าก็ไม่ได้ลึกลับซับซ้อนอะไรมากนะครับก็ ประมาณนี้ครับ